สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับพี่หลายคนสงสัยนะครับว่าการเลือกซื้อรถมือสองนะครับ ต้องดูอะไรบ้างนะครับพี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเนาะว่า รถที่สามเหลี่ยมออโต้เนี่ย ดียังไงและทำไมทุกคนถึงเลือกและไว้ใจสามเหลี่ยมออโต้นะครับพี่ แล้ววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่า การเลือกซื้อรถมือสองนะครับ ต้องดูอะไรบ้างเนาะพี่เนาะ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดู นี่นะครับพี่การเลือกซื้อรถมือสองเนาะ อันดับแรกที่เราต้องดูนะครับพี่ นี่ครับ หลายคนจะมาดูเจ้าตัวนี้นะครับว่า มีรอยขันหรือยังนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ พี่มีรอยขันหรือยัง หรือตัวนี้นะฮะมีรอยบุบสลายตรงไหนไหมนะครับ พี่ นี่ครับรถของสามเหลี่ยมออโต้นะครับพี่ ไม่มีแม้แต่รอยขันนะพี่นะ ไม่มีแม้แต่รอยขันเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับพี่ไม่มีการเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะทุกตัวอยู่ครบนะพี่ นี่ครับ ไม่มีรอยขันเลยนะฮะพี่คันนี้ สุดยอดไหมฮะ แล้วก็ทำไมนะครับ ทำไมเขาถึงชอบแกะนะครับพี่ ชอบแกะเจ้าตัวนี้กันจังเลยนะพี่ตรงยางตรงนี้นะครับพี่ ทำไมเขาถึงแกะกันจังเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับทำไมเขาถึงแกะกันนะฮะ เพราะว่าอะไรนะครับ ตรงนี้นะฮะพี่มันจะดูได้ว่า รถเราเคย มีการชนหรือมีการจมน้ำหรือเปล่านะครับพี่เนาะ มีการชนหรือการจมน้ำหรือเปล่านะครับ นี่ แวะมาดูมัลติฟังก์ชันของเจ้าตัวนี้กัน <laughs> นะครับ ส่วนใหญ่เขาดูประมาณนี้ครับพี่เนาะแล้วก็หนึ่งดูไมล์รถเนาะว่ารถมีการใช้งานเท่าไหร่แล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ดู ตรงนี้แหละครับ มีการขันหรือเปล่า ถ้ามีการขันเนี่ย ราคาตกแน่นอนนะครับพี่ ถ้าใครมีรถมือหนึ่งอยู่นะครับ และอยากจะขายต่อนะพี่ ห้ามไปขันเลยเด็ดขาดนะพี่ ไม่งั้นราคารถพี่ตกแน่นอนนะครับพี่เนาะ ราคารถพี่ตกแน่นอนนะฮะน็อตตัวเดียวขยับนี่คือตกแน่นอนนะครับพี่1,000,000%นะครับพี่ ย้ำเลยนะครับว่า1,000,000%นะฮะ เนาะถ้าใครอยากให้ผมมาบอกทริคดีๆ อย่างนี้นะครับพี่ อยากให้บอกเกี่ยวกับเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับพี่ วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ สวัสดีครับ